ไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะก็ได้เน้นย้ำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีความประสงค์เลือกตั้งล่วงหน้าให้รีบลงทะเบียนก่อนหมดเขต เก้า เมษายนนี้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะสรุปข้อมูลผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของจังหวัดภูเก็ตประกอบด้วย สาม เขตค่ะคือเขตหนึ่งมีผู้สมัครจำนวน สิบเอ็ด คนจาก สิบเอ็ด พรรคเขตเลือกตั้งที่สองจำนวน สิบ คนจาก สิบ พรรคและเขตเลือกตั้งที่สามจำนวน สิบเอ็ด คนจาก สิบเอ็ด พรรครวม สามสิบสอง คนค่ะนางสาวอรพินอาชีวสุขผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าการรับสมัครสสครั้งนี้โดยภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแต่อยากฝากถึงประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีความประสงค์จะเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่ตนมีชื่ออยู่ในเขตทะเบียนบ้านหรือมีชื่อในมีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งน้อยกว่า เก้าสิบ วันให้สามารถยื่นคำขอลงทะเบียนเพื่อขอเลือกตั้งล่วงหน้าได้จนถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้ค่ะ
โดยสามารถยื่นคำขอด้วยตนเองต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น ยื่นคำขอทางไปรษณีย์จากหน้าซองถึงนายทะเบียนอำเภอหรือนายอำเภอท้องถิ่น โดยถือเอาวันประทับตราไปรษณีย์เป็นสำคัญ และยื่นคำขอทางอินเทอร์เน็ตผ่านแอปพลิเคชันของกรมการปกครองไทยดี และหรือนะคะแอป Smart Vote ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตอนนี้นะคะทั้งจังหวัดภูเก็ตก็มียอดอยู่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น กว่าคนเศษ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองนะคะก็อยากที่จะให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดนะคะท่านก็สามารถที่จะออกมาเลือกคนที่ท่านชอบนะคะแล้วก็เลือกพรรคที่ท่านอยากให้ไปบริหารประเทศก็แล้วแต่ สิทธิ์ของท่านที่ท่านจะเลือกแต่ขอให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเยอะๆค่ะ